Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Star Wars Battlefront กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ บอกเลยนะครับว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวอ่า Star Wars นะครับรวมทุกภาคนะใน Star Wars มาเลยนะครับ เป็นของ อี เอ นะครับอ่านี่เป็น Star Wars Battlefront สองครับ ไปลุย มันมีให้เล่นในส่วนของแนวแนวแบบ Commander แบบนี้นะ จะเป็นแนวแนวแบบว่าคล้ายๆกับอ่ายึดฐานยึดป้อม เหมือนกับ Battlefield เลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ อ่าแนวฮีโร่ปะทะ variant นะ เป็นแบบว่าฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีนะปะทะกันนะ นี่ตอนนี้ผมกำลังเล่น เอ้ยผมกำลังเล่นแบบเป็น Stormtrooper นะ สมัยก่อนก่อน Republic นะท่านผู้ชมนะ ผมจำไม่ได้คนดู ถ้าผมเรียกผิดไงขออภัยด้วย นี่ก่อน Republic ก็คือสู้กับไอ้พวกเนี้ยช่วงภาคหนึ่งภาคสองภาคสามอะไรในหนังนะท่านผู้ชมนะ เอาดิ สวย สวยล่วงล่วงล่วงโคตรโหด อืออืออือเราจะมี skill ไว้ใช้ด้วยนะคนดูนะ โบ่งโบ่งโบ่งสวยครับ เออ สวย ลากหัวครับ ลากหัวคมๆ capture ก่อน <laughs> แคปหมูแคปหมี อย่า เกมมันจะมีระบบ reload กระสุนเลยนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเล็งให้ดี โอ้โห ไอพวกนี้ตายยาก โอ้โห เมื่อไหร่จะโดนวะ <laughs> มาเว้ย มองเลยนะ ไม่อาจหมุนไปเธอทำให้ฉันได้รู้สึก เอาดิ yeah come on baby วู้ฮู้มาดิมึงมาดิ เอาดิ สวย สวยลากหัว จะลากหัว ปึ๊บ โอ้โห ไอตัวนี้ ไอตัวนี้เหลี่ยม ไอตัวนี้เหลี่ยม ผมจะยึดมันได้แล้ว เฮ้ย สวย โอ้มันถึกเหมือนกันนะเนี่ยคนดู ยิงโคตรยากมุมเนี้ย สวย เรียบร้อย เรียบร้อย
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เอาเว้ย เอาเว้ย เออ attacker ไม่ฟังมันยึดได้หรือยังวะเนี่ย capting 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 สวยสวย capture เสร็จแล้ว อ๋อ ดัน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 มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว มันจะมีปาร์ตี้แล้วเนี่ยเกมนี้ถ้าแลนมันหาห้องช้าให้แนะนำว่าให้แบบเล่นแบบออฟไลน์นะ single player คนเดียวนะครับ เล่นแบบ single player นะไม่ต้องออฟไลน์แค่เล่น single player นี่มียานเรามาแล้วครับคนดูไป อยู่ต่อไปครับ อันนี้เป็นแบบเราอยู่ฝั่งโจมตีนะ เวลาเราตายหรือว่าเรายิงได้เนี่ยเราได้แต้มเนี่ยเราจะได้แต้มมาเพื่อที่จะเอาไปเอ่อเลือกซื้อตัวละครที่เป็นฝั่งฝั่งนั้นนะท่านผู้ชมนะของผมนี่ถ้าเป็นภาคหนึ่งสองสามนี่จะเป็นฝั่งดีและฝั่งเจไดนะฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งซิดนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกแบบพวกฮีโร่ตัวดีได้นะ ถ้าเราอยู่ฝั่งนู้นก็จะเป็นฮีโร่ตัวแบบไม่ดี สวยอุ้ย โอ้โหปืนปืนปืนแตกปืนแตก สวย นี่เลยลูกซองอัดเลยอัดเลยอัดเลยสวย มาดิ อ๋อ เออ เออ เออสวย เออว้า บ้าเอ้ย นี่ได้มาหกพันแต้มโอ้โห ได้หกพันแต้มผมได้ตัวแล้วโอ้โหเอาอันนี้เลยคนดู นี่ This is a Yoda สี่พันแต้มอ้าวทำไมผมเลือกไม่ได้วะคนดู Max number player อ๋อแสดงว่ามีคนเล่นอยู่นะ ผมเลยซื้อไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาตัวอื่นมานี่ Jet Trooper ก็ได้ Jet Trooper ก็โหดนะท่านผู้ชมนะอันนี้ Clone Trooper โอเคผมเอา Jet Trooper แล้วกัน มันสามารถ equip การ์ดได้ด้วยนะ โอ้ยเพื่อนเราเล่น Obi-Wan Kenobi อ๋อ สวยสวยสวยเราหามุมเราหามุมยิงได้นะตัวนี้กดอ่า alternate จะเป็นแบบ dodge นะท่านผู้ชมนะสวย นี่ Trooper เราก็โหดนะคนดู ยึดก่อนยึดก่อนมุมนี้ นู่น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  สวยแตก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  ยึดจุดนี้ครับจุดไหนวะนี่ถูกถูกจุดไหมเนี่ยไม่ใช่จุดนู้น ขึ้นมาแล้ว ไหนคลิกขวานะครับ ยึดจุด capture ตรงนี้ไว้ แคปหมูแคปหมี เอาดิ สวยล่วงครับ รู้สึกว่าคนจะกลับมาเล่นเยอะนะเกมนี้นะท่านผู้ชมเฮ้ย สวย เอาดิเอาดิ กด E จะเป็นยิงบอมนะปิ้ว บูมอันนี้อะไร F อ๋อเป็นรอยนะครับรอยละล่อง ปล่อยจะลอยลอยลอย โอ้โหมันวางมันวางเครื่องยิงตรงนั้นวางเครื่องยิงเฮ้ยเฮ้ย สวยสวย สวยสวยสวยล่วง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 คนดู ลิงได้นะคลิกขวาลิง ปืนในตัวนี้ก็แรงอยู่นะครับ สวยสวยสวยโอ้แตกรัวๆเลยปึ๊บยิงก่อนอื้อ สวยสวยโอ้โหดอะตัวเจ็ดตัวนี้โหดจัดคนดูผมบอกเลยโหดจัดจัด ไหนยึดให้เสร็จครับ เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยตัวอะไรนั่นน่ะไอ้นายโอ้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 มันมาแล้วไอ้ตัวนั้นฝั่งฝั่งนั้นนะฝั่งซิดนะท่านผู้ชมนะ หุ่นยนต์ที่มีชีวิตจิตใจผมจำชื่อไม่ได้แต่โหดนะที่สู้กับเคโนบีอ่ะ สวยสวยสวย แต่ผมไม่ได้เอาเจไดลงมานะตอนนี้ อย่า เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงอืมนี่เป็นไงล่ะถึงก็เจ็บถึงก็เจ็บ ยิงครับยิงสวยล่วงล่วงล่วง มา นี่กำจัดมันคนดูไปจุดต่อไปครับ มันมีหลายด่านให้เล่นนะท่านผู้ชมนะด่านแบบใหญ่ๆก็มีนะครับสวยสวยสวย นี่ นี่ อาร์ ซี อันนี้เราเล่นแบบด่านที่แบบเข้ามาลบกันในนี้นะในในฐานนะครับในกองบัญชาการมันนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย พุ่งพุ่งพุ่ง โอ้ยตัวนี้ผมใช้งานไม่ได้ใช้งานอาวุธไม่ได้คนดู วู้ฮู้เย้อุ้ยอะไรอะ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนแคบหมูแคบหมี ไหนมันอยู่ไหนกันมะ โอ้นั่นไงโอ้โหเจไดฝั่งซิด เจไดเอ้ยไม่ใช่ฝั่งซิดเออล่วงล่วงล่วง เออเออโป่ง โอ้โอ้โอ้ผมจะแตกคนดูเลือดเลือดหายเลือดหาย มันมีมันมีป้อมปืนยิงตรงนั้น อ่ะมือผม reload ผิดนะครับคนดู reload ผิดพลาดนี่เพื่อนเรากำลังช่วยกันยึดนะครับช่วยกันยึดหน่อยเพื่อน ไป เราฝากโจมตีนะเว้ย เร็ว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  ยิงไปก่อนอ่านไปก่อนครับ อือผมยืนยิงชิวๆแน่นๆคนดู สวย ต้อง reload กระสุนเลยนะท่านผู้ชมนะแคปติ้งแคปติ้งแคปติ้งตรงนี้ แคปหมูแคปหมีสวย ไปเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ผิวจัดไอ้นี่ผิวจัด เฮ้ยจะ เออสวย โว้โว้โว้ ลำอยู่ลำมันอยู่ลำมันอยู่ลำมันอยู่คนดู มันมีกระแลมมันมีกระแลมเอาอะ มาดิมาดิ ปึ๊บสวย สวย ยึดดาวตรงนี้ครับคนดูอุ้ย ผมไปยึดก่อนคนดู เอาดิ นี่แกแกโดน สวย ต้องมีความแบบลากให้มันแม่นๆหน่อยนะถ้าโดนหัวนี่แป๊บเดียวตุย โอ้ไอ้นี่ปืนปืนไก่ปืนไก่สวย มาแล้วผมรีผมรี respawn ก่อนนะคนดูเอาตัวอื่นลงมาเล่นมากนะโอ้เจไดฝั่งเรามันยังไม่มีใครแตกแม่งเล่นเจไดหมดเลย โอ้ย มาไอตัวนี้ก็ได้ Commander ฝั่งเราแม่งเล่นเจไดหมดเลยวะ นี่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 ไปไปไป ฝั่งเรามันมีคนเล่นเจไดหมดเลยวะเพื่อนเราอะไรมันเล่นเจไดหมดเลยอ่ะ มันได้แต้มใหม่จังเลยวะ สวยโอ้ยตัวนี้ก็ยิงแรงคนดู ถือว่าใช้ได้อันนี้อะไรเออยิงคลื่นระเบิด โอเคเปิดโล่กันให้เพื่อนอันนี้ F อ๋อยิงปืนระเบิดใส่นะครับคนดู นี่สวยโอ้โหดตัวนี้โหดคนดูเฮ้ยนี่เปิดโอ้โหเปิดโล่ยิงโคตรเท่ เอาว่ะ วัดเราแม่งเหลือนจัดโอ้โหชนะแล้ว ยาฮูเอาว่ะโหยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้เล่นฝั่งไม่ดีเลยนะทุกคนนะ โอเค นี่อันนี้เราเล่นแบบอ่าคนเดียวนะท่านผู้ชมนะ เราอ่า quit mode แล้วเราไปไปเล่นโหมดอื่นได้นะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเข้าเล่นก่อนนะท่านผู้ชมนะมันมีแบบหลายโหมดเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะคงเวลาเราเข้าเกมมาเนี่ยอันนี้ play คือแบบเป็นแบบเล่นออนไลน์นะ quick match นะ play variant อะไรพวกนี้นะเล่นตามกับเขาได้นะครับนี่แม่ play hero ปะทะ variant นะฮะไปเล่นตามกับเขาได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะท่านผู้ชมนะนี่หรือว่าจะมาดูตัวคอลเลกชันเรานะครับอ่ามันจะมีหลายโหมดนะตรงนี้ก็จะเป็น play เหมือนกัน multiplayer co-op mission แล้วก็ single player ที่ผมเล่นก็คือ single player ตรงนี้แล้วก็เป็นในส่วนของอ่า instant action ตรงนี้นะครับมันจะมีให้เล่นให้เลือกนะ อ่าเลือกอ่าโหมดที่เราจะเล่นนะอันนี้ supremacy อ่า super อ่าเขาเรียกนะ supreme supremacy เหรอ เออท่านผู้ชมมันก็จะเป็นแบบว่า อ่าหลายโหมดนะครับแล้วก็ mission different attack อะไรพวกนี้เราก็เลือกด่านได้นะเห็นไหมเลือกด่านได้ นะครับอยู่ที่ว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนนะถ้าฝั่งดีก็จะอยู่อ่า defense นะถ้าฝั่ง ไม่ดีก็อยู่ attack นะท่านผู้ชมโอเค แล้วมันเป็นแบบเมื่อกี้นะคนดูอ่ะเราย้อนออกมานะผมจะไปเล่นอ่า variants นะท่านผู้ชมนะนี่ผมไปกดอ่า play ได้เลยหรือว่ากด play ตรงนี้แล้วก็เป็นอ่า multiplayer แล้วก็เลือกอ่า hero ปะทะ variants นะ นี่มันจะมีโหมดให้เล่นนะเป็นแบบขับยานก็มีนะฮีโร่อ่า Star Fighter นะครับอ่าฮีโร่ปะทะ variant แล้วก็ Hero Showdown นะท่านผู้ชมนะอืม อันนี้แต่สะดวก อันนี้ผมจะมาเล่นไอ้ตรงนี้แล้วกันนี่แปดคนไปอันนี้แบบออนไลน์นะกำลังหาหาเพื่อนกดปุ๊บมันก็จะรอหาหาห้องไปเล่นนะครับ เย้ เฮ้ยด่านอะไรเนี่ย <coughs> ตากาต้าเหรอ เฟลูเซียนี้เลือกตัวนะท่านผู้ชมนะนี่มีตัวให้เล่นเยอะอยู่นะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกนะว่าเราอยากเล่นตัวไหนนะครับ นี่เฮ้ยโอบิวันก็โหดอยู่นะคนดูผมเล่นลีแล้วกันลีนี่ก็โหดเหมือนกันเอาละมีคนเล่นเลือกนั้นไปแล้วมาโอ้ย โอ้ภาพโคตรสวยผมบอกเลยนี่เกมเก่าแต่ภาพยังสวยอยู่นะ เลเล เย้โอ้โอ้โอ้ มาว่ามาว่า เฮ้ยนั่นไงอือหือมึงไม่เห็นกูได้ไงวะ ปึ๊บ สวยนี่เนี่ยลำเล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 ยสวยลำเลยลำเลยลำเลยสวยอ่าเอาแตกได้ไงวะคนดู โอ้ยนี่มันใส่ของดีคนดูเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนเลย เอาเอาเอาโอบิวันมาดิ มา โอบิวันเคโนบี โอ้โหคนดูเฮ้ยใช้ได้มาคนดูนะเกมภาพสวยชิบหายเลย อันนี้ผมปรับภาพสุดเลยโอ้โห พลังดิบของการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ไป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  ปึ๊บวิ่งเข้าไปครับสวยลำเลยสวยโอ้ยเอ้ยเอาทำไมตายกันง่ายจังวะเอ้ยไอ้นี่มึงใส่ของอะไรมาวะทำไมมันโหดจังเลยวะคนดู ไอ้นี่มัน edit การ์ดหรือเปล่า คนดูเดี๋ยวผมดูก่อนนี้โอ้การ์ดมันน่าจะการ์ดของดีนะนี่ นี่มันจะมีบอกอยู่ agility นี่เห็นไหม unlock อะไรผมยังไม่ได้ unlock การ์ดนะ แล้วผมจะ unlock การ์ดได้ยังไง ถ้าไม่มีการ์ดผมว่ามันน่าจะไม่โหดเท่าไหร่นะไป โยดากูไม่กูตายง่ายจังวะ ปึ๊บสวยเรียบร้อย ย่าตายดิครับฮ่าเจอโยดาเข้าไปตัวเล็กๆนี่คนดูผมชอบโยดาตรงที่ตัวมันเล็กนะกด E skill เพิ่มเพิ่มเลือดก่อน เก็บ lightsaber ไม่ได้เลยนะ ยี่สิบแปดมา หาจังหวะดีๆนะครับเข้า มันไปไหนกันหมด ไปไปนี่ออนไลน์นะคนดูนะ โยโย่ผมเห็นแล้วผมเห็นแวบๆนี่ดิสวยสวยเอาดิเอาดิ นี่เรียบร้อยครับ ยูฮูอย่ามายืนนิ่งไอ้น้อง เฮ้ย สวยเหลาเหลาเหลาสวยฮือ ปึ๊บปึ๊บโอ้โอ้โอ้ติดช็อตครับสวย สวยอุ้ย มารอไปนั่งเก็บมัน ปึ๊บสวยเรียบร้อยนี่นี่ตามมาฆ่ามันนะ <laughs> เอาดิ jungle โบบาฟิตเหรอ โบบาฟิตเหรอ ปึ๊บสวยเหลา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 เรียบร้อย เอาดิผมจำชื่อมันไม่ได้นะไอหุ่นยนต์ตัวนั้นน่ะไอหุ่นกระป๋องสมัยช่วงยุคหนึ่งอ่าช่วงภาคแรกนะ ปั๊บ ฮึชฮึช ย่า สวยอึชนี่แน่ เฮ้ยจะ แดชหลบก่อนเขาดู นี่นี่เป็นไงนะเอาดิเอาให้ไวเอาให้ไวน้องเอาให้ไวน้องหลบให้ได้หลบให้ได้นี่นี่เอาดิผิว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 สวย ย่าสวยครับมานี่แน่เอาสิ ปึ๊บ ว้าโห jungle โบบาฟิตแม่งนั่นวะคนดูใช้ได้เอาตัวอื่นแล้วชิวี่ก็โหดนะคนดูผมพูดเลยยิงโคตรแรงชิวี่ <laughs> มา นี่ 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 อืออือ สวยนี่ สวย เฮ้ยอื้อ นี่เนี่ยนี่เนี่ย น้องน้องเฮ้ยทำไมกูยืนนิ่งวะโดนอะไรวะเนี่ย ว้า พี่ยืนนิ่งได้ยังไงวะคนดูเมื่อกี้นี้ฮานก็โหดนะครับท่านผู้ชมนะฮานนี่เป็นแบบ skill วิ่งชนนะผมว่าฮานโซโลมันมีคนเล่นฮานอยู่นี่หว่าถ้ามีคนเล่นอยู่แล้วมันจะเป็นแบบขึ้นมาอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่ บี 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 ทรี บี บี แปด ใช่ บี บี ทรี แล้วตัวใหญ่มันจะเสียเปรียบอยู่นะอันนี้เลือดเจ็ดร้อยนะครับชิวี่เรา มาลุย ปึ๊บโยนไปก่อน ถ้าผมยิงโดนแม่งตุยได้เลยนะนี่ เอาดิ เออหนีก่อนหนีก่อน Get over here ปึ๊บ ย่าสวย สวย นี่เนี่ยนี่เนี่ยเอาดิ <laughs> อย่านะจ๊ะมีลูกซองนะจ๊ะบอกก่อน ปุ๊บ อุ้ย เออเออเฮ้ยโดนหลบกันครับสวย นี่แน่สแลมเลยครับ นี่ สวย นี่โดนก็ไปก็เจ็บเหมือนกันโดนก็ไปมันเจ็บเหมือนกันอือ อือ อือสวย ว้า ผมโดนคลื่นนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้นี่ เลยมองไม่เห็นตัว บอกเลยโยดาโยดาเฟี้ยวสุดตัวเล็กๆอย่างนี้ล่ะเฟี้ยวจัด ตัวเล็กๆอย่างนี้ล่ะเฟี้ยวจัดไหลเลยไหลเลยดิ เอออื้อช็อตเลยสวย นี่แน่สวยอ้าวเฮ้ยกูโดนดูมสองนี่มาเออ เออ เอาว่ะเอาว่ะโหได้ได้อยู่กันดูได้อยู่ มา jungle โบบาฟิตนี่ผมว่ามันก็โหดอยู่นะ นี่สวย อือ Stunner สวยสวย เอออะไรเราอะไรเราโอ้ยมันมีหลายตัวโอ้ยเวเดอร์โหดจังเลยวะคนดูเวเดอร์โคตรโหดผมชอบเวเดอร์มากเนี่ย เอาว่ะเอาว่ะตึงจัดตึงจัด มาลุย ด่านมันอาจจะ movement เวลาเล่นมันจะแบบฟุบฟับฟุบฟับหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เอาดิ สวยนี่แน่ stunner กระเด็นไปครับหยออื้อ สับเลยสับเลยสวย เน้นโอ้โหเฮ้ย ไอเนี้ยแม่งตีโคตรแรง lightsaber มันนะคนดูมันเป็นตัวที่เกรียนจัดเลยนะ lightsaber มันตีแรงมากเลยแต่ไม่เป็นไรผมมีตัวแก้ โอ้แต่ <laughs> เกมกูจะจบแล้วนี่ว่ะ ผมนั่งลอยเลยแล้วกันลอยใกล้ ฟึบโยนลงไปครับ นี่ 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 สวย สวย สวยอุ้ย อือ อือ อือสวยโดนอยู่แต่ไม่แตกโคตรแม่งเลย <laughs> ไม่ตายได้ไงวะกูงงเลย มาเอ้ยตัวนี้มันน่าจะยิงโหดเหมือนกันนะคนดูแต่ผมไม่รู้ว่ะ ตัวที่ยิงโหดก็ตัวเนี้ยเนี่ยชิวี่เนี่ยยิงโหด โอ้ อะไรหรอ สวยนี่แน่กระแทกพื้นเลยเอออือสวยช็อต ช็อตล่วงนี่ครับล่วง <laughs> อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ปืนนี่ยิงโคตรอัดอ่ะอ่าเราแพ้โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม Star Wars Battlefront นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเนาะเออตอนนี้กำลังฮิตเลยคนดู <laughs> นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่จ้าบายจ้า